เป็นห่วงทั้งวงการดาราสาวชื่อดังตัดพ้อเบื่อเหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว เป็นนักแสดงสาวมากบทบาทแอริน-สิรีภรณ์ ยุกตะทัตซึ่งเธอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานละครมากมาย ที่ผ่านมาเธอก็เปิดใจว่ารู้สึกว่าแฮปปี้และชอบที่แฟนๆทำมีมไปล้อขำๆ นอกจากผลงานของเธอที่เราเห็นจากจอแก้วแล้ว ก็สามารถติดตามเธอได้ที่ Instagram แต่ล่าสุดเธอได้โพสต์ข้อความปริศนาบอกว่าเบื่อเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วโว้ย เห็นแบบนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาส่งกำลังใจเช่น แต้วณฐพร เชอรวลี ต้งทูพี ปายสตางค์ ปออันนบ เป็นต้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้เธอโพสต์แบบนี้ ก็รอเธอออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ ทีมงานที่นี่ .com ขอส่งกำลังใจให้ค่ะ